พี่บัวขาวนะคะ ไป รับแขกนะคะ แม่ก็เพิ่งกลับมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวนะลูกสาวอยู่คนเดียวก็ร้องไห้วิ่งรอบต้นไม้ 3-4 รอบแล้วก็ยืนท่านี้เลยนะคะ โอ้เงียบเงียบเงียบโอ้เงียบลูกเงียบเงียบเงียบ ใครทิ้งเยอะไม่มีใครทิ้งหรอกเงียบเงียบ วิ่งรอบต้นไม้เลยนะคะเมื่อกี้แล้วก็มาสงบนิ่งอยู่ที่ท่านี้ เขาในความรู้สึกเขาจะกลัวว่าพ่อจะทิ้งพี่บัวจะทิ้งนะคะดูค่ะ จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะคะเดินแล้วค่ะ <laughs> อันนี้คือพี่บัวขาวนะคะ ไป รับแขกนะคะ ลูกสาวอยู่คนเดียว <laughs> พี่บัวขาวจะอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ ก็ร้องไห้วิ่งรอบต้นไม้ 3-4 รอบแล้วก็ยืนท่านี้เลยนะคะ แม่ก็เพิ่งไป กลับมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ จะมารับลูกอู้ดีใจดีใจดีใจเจอพี่บัวมาแล้ว พี่บัวขาวมาแล้ว โอ้เงียบเงียบเงียบโอ้เงียบลูกเงียบเงียบเงียบ ใครทิ้งเยอะไม่มีใครทิ้งหรอกเงียบเงียบ วิ่งรอบต้นไม้เลยนะคะเมื่อกี้แล้วก็มาสงบนิ่งอยู่ที่ท่านี้ เขาในความรู้สึกเขาจะกลัวว่าพ่อจะทิ้งพี่บัวจะทิ้งนะคะในตอนนี้เนาะเพราะว่าเขาไม่เคยอยู่คนเดียวนะคะเขาจะอยู่กับพี่บัวตลอดหรือไม่ก็คุณตานะคะ ดูพี่บัวจะไปทำงานก่อนลูกให้พี่บัวไปทำงานก่อนเนาะ ดูค่ะ จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะคะเดินแล้วค่ะ วิ่งรอบแล้ว เงียบลูกเงียบเดี๋ยวแม่หาอ้อยให้กินก่อนมา กินอ้อยเนาะลูกเนาะ กินอ้อยไหมคะอุ้ยดูสายตาน่าสงสารแท้เนาะ โอ้ย ทำไมน่าสงสารแท้ลูกตัวน้อยๆนี่ ที่โยกแรงๆอย่างนี้ก็คือว่า ไม่มีเพื่อนนะคะแล้วก็เหงาด้วย มาลูกมา กินอ้อยนี่แม่โยนอ้อยไปทางนี้มาเร็ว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 คนเก่งเร็ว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  นี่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  นี่นี่มามัมอ้อยเร็วมามัมอ้อยลูกมาไม่เป็นไรลูกไม่ต้องไปร้องไห้คนเดียวมานี่มาอยู่กับแม่มาเร็ว นี่นี่นี่แม่ได้อ้อยหนีมาเร็ว ยังมองหาพี่บัวนะคะ เอาลูกอ่ะอ่ะอ่ะ กินอ้อยดีกว่าพวกเรารอพี่บัวก่อน เก่งมาก นี่แหละค่ะ เขาไม่เคย ขาดความ อบอุ่นจากพี่ชายนะคะ แล้วก็คุณตาเนาะ แล้วทุกครั้งที่พ่อพาพี่บัวไป ต้อนรับแขกนะคะ ต้อนรับพี่ๆที่มา เยี่ยมนะคะ ที่มาเที่ยวเนาะ เขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่แหละค่ะ อาการของเด็กอ้วน <laughs> เอ้ย พี่บัวไปแป๊บเดียวลูก เดี๋ยวพี่บัวมาแล้ว ตาเหลือกเลยค่ะ มองหาพี่บัว <laughs> แล้วเดินหมุนไปหมุนมายังไงนี่ อันนี้คืออาการที่แบบว่ามองหาพ่อมองหาพี่บัวอยู่นะคะเนี่ยค่ะ สายตาเขาคือเขาจะมองตลอด เนี่ยค่ะ อุ้ย ครึมครำครึมครำร้องไห้ตลอดเลยนะคะ น้องพลอยเนี่ยอ้วนขึ้นจากเดิมมากเลยนะคะ สังเกตดูได้เลย เลื่อนดูคลิปประมาณเดือนก่อนนะคะ แล้วมาดูคลิปปัจจุบันนี้เนาะ คุณแม่ถ่ายคลิปวันต่อวันนะคะ อู้ร้องไห้อีกแล้ว เงียบลูกเงียบเงียบเงียบอยู่กับแม่เงียบ เงียบเลยเงียบ ไม่ร้องเดี๋ยวพี่บัวมาแล้วลูกเงียบ เอา แม่ก็ไม่สนใจแล้วค่ะ เมื่อกี้สนใจอยู่เพราะเมื่อกี้แม่ได้กล้วยมาให้นะคะ ตอนนี้แม่หมดความหมายแล้วก็โอ้ยนอ เงียบเลยเงียบ จะร้องไห้ทำไม เดี๋ยวพี่บัวมา โอ้ย <laughs> ก็เป็น ความรักความผูกพันของเขามากๆเลยนะคะ ในส่วนที่คุณพ่อคุณแม่ ที่เป็นคนนะคะ ไม่สามารถเติมเต็มให้เขาได้เนาะ เขาก็ได้รับจากพี่บัวขาวแล้วก็คุณตาแสนดีนะคะ ลองหาพ่อไหมนั่น ได้ยินเสียงพ่อแล้วจะร้องหาพ่อไหมนั่น ดูนะคะ เมื่อกี้ตอนที่แม่ยังไม่มาเนาะ แม่ก็มองมาจากไกลๆ คือลูกสาววิ่งรอบต้นไม้เลยนะคะ ในความที่เขาแบบ คือตกใจเนาะ แล้วก็แบบ ไม่มีเพื่อนอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้ แต่ตอนนี้แม่มาอยู่ด้วยแล้วก็ หลังจากที่วิ่งรอบต้นไม้ก็ไม่วิ่งแล้ว แต่ก็ยังโยกยังอะไรปกติเขานะคะ แล้วก็ ยังมองหาพ่อมองหาพี่บัวอยู่ตลอดเวลา ยังสรุปท่ายืนท่านี้ของน้องพลอยไม่ได้นะคะ <laughs> ว่าเป็นท่าอะไร ยังไงลูกไปไหนคะ อยากไปหาพี่บัวแล้ว ให้พี่บัวทำงานก่อนลูก อันนี้ก็เป็น ที่พักของน้องพลอยนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยเมื่อกี้ รอบเที่ยงนี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย รอบบ่ายเนาะ <laughs> เดี๋ยวพี่บัวมาเดี๋ยวแม่พาไปอาบน้ำลูกไปอาบน้ำด้วยกันเนาะมาหาแม่มาเร็ว มาหาแม่เร็วค่ะลูกมา คือตอนนี้จะไม่อยากอยู่กับแม่สักเท่าไหร่เพราะว่า คือแม่ให้กล้วยกินกล้วยจนหมดแล้ว <laughs> ก็จะลืมแม่ในทันทีนะคะตอนนี้ก็ กินใบหญ้า แห้งๆไปก่อนเพราะว่าแดดค่อนข้างที่จะแรงมากคุณพ่อกับคุณแม่นะคะไป ตัดหญ้าแล้วก็ตัดต้นอ้อยมาให้ลูกนะคะในตอนเช้าเนาะแล้วแบบ ตัดมาตั้งแต่เช้าเช้าตรู่เลยนะคะประมาณ6 โมงเช้าเนาะมาถึงนี่ก็ออกไปตั้งแต่ตี 5 ครึ่งๆ แล้วก็ตัดมาให้ลูกก็ตากแดดทั้งวันก็ใบก็เริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งนะคะ น้องพลอยนี่อ้วนตุ๊ปุเลย ยังไงก็ฝากทายกันมาหน่อยนะคะว่าคุณแม่เนี่ยเกิดวันที่เท่าไหร่จะถึงวันเกิดคุณแม่แล้วจะถึงวันเกิดคุณแม่แล้วนะคะ ไอ้คนอ้วนแม่เกิดวันที่เท่าไหร่คะลูก บอกพี่ๆเร็วคุณแม่เกิดวันที่เท่าไหร่บอกพี่ๆเร็วค่ะลูก บอกพี่ๆเร็ว แม่เกิดวันที่เท่าไหร่ลูก แม่เกิดวันที่เท่าไหร่ลูก <laughs> ลืมแล้วหนูไม่รู้หรอก เราจะลองหลบเขาหลังต้นไม้นะคะว่าเขาไม่เห็นเราแล้วเขา ไม่มีใครอยู่ตรงนี้ เขาจะทำยังไง มองหาแล้วค่ะ มองหาแล้ว มองหาแล้วนะคะตอนนี้ เขาจะได้ยินเหมือนเขาได้ยินเสียงพ่อมาแล้วนะคะร้องไห้แล้ว พี่บัวขาวมาแล้วพี่บัวขาวอาบน้ำมาแล้วค่ะ อุ้ยร้องไห้โกรธพ่อแล้ว อู้ไม่ต้องงอนลูกไม่ต้องงอนค่ะโอ้ยเนาะ พี่บัวเขาจะทิ้งหนูไปไหนได้นี่เงียบเลยเงียบ กลับมาท่าเดิมแล้วค่ะ <laughs> ดูตาเหลือกเลย
เออนะ
งอนจนตาเหลือกเลยบอ
ถอยบัวถอย บัว เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยตาย เดี๋ยว
<laughs>
โอ
ร้อง้ไห้กอดกอด โอ้ยดูค่ะดึงมือไปแล้ว <laughs>
เอาเอา
โอ้งาพี่บัวเนี่ย
ถอยถอย โอ้ย
ห่างหายจากพี่บัวไปนานขออนุญาตหนุดนมหน่อยละกันพ่อ
ดูดันดู
โอ้
เตะบุยมาตา
ดันไว้กลัวพ่อจะรักพี่บัวมากกว่านะคะดูค่ะไปแล้วไปแล้ว <laughs> อุ้ยสู้เบียดต้นไม้ไปอ่ะโอ้ยดูเขาไปกอดขาพ่อดูค่ะดูค่ะดูกอดขาพ่อค่ะดูค่ะ โอ้ยปล่อยปล่อยพ่อปล่อยปล่อยพ่อเร็วลูกกอดขาไว้อะไรแน่นแท้เนาะเนาะ โอ้ยโอ้โห พี่บัวขาวเนี่ยหนุ่มหล่อนิสัยดีมากๆเลยนะคะคุณแม่กล้าพูดเลย แม่เคยรังแกน้องไม่เคย ดุน้องไม่เคยแบบ คือไม่เคยเลยอะค่ะไม่เคยจะแสดงออกว่าโอ๊ยฉันเบื่อนะทั้งที่น้องอ่ะดื้อมากเลยนะคะอันนี้ยอมรับในวัยของเขาเนาะแต่พี่บัวนี่ใจดีมากๆเลย พี่บัวขาวหนุ่มหล่อวัย15 ปีนะคะ งาก็สะอาด สะอาดทุกอย่างเลยนะคะเขาเป็นหนุ่มเจ้าสำอางเนาะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณแม่จะขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วนะคะจะพาลูกๆกลับบ้านแล้วยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องบ่อพลอยและพี่บัวขาวด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ของครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะมีกระเป๋าน้องบ่อพลอยกระเป๋าผ้าลดโลกร้อนนะคะแล้วก็มี เสื้อน้องบ่อพลอยนะคะมีไซส์ M และไซส์ L นะคะ มากไปกว่านั้นคือมีหมอนน้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะ ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องบ่อพลอยด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ สำหรับวันนี้คุณแม่จะขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย